สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 314 แล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 314 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 23 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่1นะคะท่านเป็นพระงานสายประกวดติดรางวัลได้รับรางวัลมานะคะ พร้อมใบประกาศรับรองค่ะ หรือจะเป็นรายการที่4นะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะท่านของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หรือท่านใดนะคะเป็นสายหลวงพ่อรวยนะคะ วันนี้มีหลวงพ่อรวยมาแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ลูกศิษย์ลูกหานะคะท่าน หมายเลข2หมายเลข5หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข8นะคะ หรือคุณท่านนะคะสนใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเขียนเบอร์โทรไว้ให้ด้านบนอีกทีนะคะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่าน เดินทางมาเป็น 300 กว่า EP แล้วนะคะ วันนี้นะคะ จองให้ทันปิดให้ทันนะคะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมช่องปัญญาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยค่ะ วันนี้นะคะท่านรายการที่1นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญนะคะ ถวายภัตตาหารของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำปี 2501 จังหวัดกรุงเทพค่ะ ประเภทนะคะเป็นเหรียญคณาจารย์ยอดนิยมของท่าน ในงานประกวดพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ ได้รับรางวัลมาค่ะท่าน สวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศใบนี้ไปเลยนะคะนี่ค่ะท่านใส่ซองให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงดงามค่ะ ท่านใดสนใจหมายเลข1นะคะ ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่ 1,500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ขอจบที่ 1,500 บาทนะคะ ท่านใดกำลังมองหาเหรียญพ่อสดสวยๆสักรายการนะท่านไว้บูชานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ มาพิจารณากันได้เลยนะคะ หมายเลข1ค่ะ เหรียญนี้นะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านไม่ต้องไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะ องค์สวยๆแบบนี้นะคะ สีทองค่ะเลี่ยมกรอบลายไทยค่ะ เหรียญสวยนะท่านดูลายเส้นนะคะ บนใบหน้าท่านค่ะ ลายเส้นคมนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน พระมงคลเทพมุนีนะคะ นี่ค่ะเหรียญสวยค่ะท่าน หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะท่านวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดเจนค่ะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลเลยนะคะ หมายเลข1นะคะท่านได้รับพร้อมใบประกาศชุดนี้เลยนะคะ แบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการนี้ท่านใดกำลังรออยู่นะคะ สายหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะคะ พระมงคลสิทธาจารย์วัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะ ปี 2560 นี่เองค่ะท่าน เก็บได้เก็บนะคะ ในอนาคตราคาเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะ เหรียญนี้นะท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะ หน้ากล่องของท่านจะเห็นว่าอักขระตัวหนังสือท่านชัดนะคะ รูปพญาไก่สวยงดงามค่ะ เป็นเนื้อลงยาสีแดงสดสีน้ำเงินด้วยนะท่าน เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยค่ะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะท่านเก็บได้เก็บค่ะ รายการที่2รายการนี้นะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่ 1,200 บาทเท่านั้นของท่าน 1,200 บาทนะคะ มาชมเหรียญกันชัดๆเลยนะคะท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ นี่ค่ะท่าน เหรียญท่านสวยนะคะ เหรียญพ่อรวยนะท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ในอนาคตราคาเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะ สู้เก็บไว้ตอนนี้ดีกว่าค่ะท่าน นี่ค่ะ ดวงตาท่านคมชัดจมูกปากนะคะ หน้าท่านเต็มนะคะท่านไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกเนื้อลงยาสวยๆค่ะท่าน ขอแบ่งปันนะคะที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองให้ทันกันนะคะ คุณท่านดูด้านหลังนะคะพญาไก่ท่านสวยเลยนะคะ เสาห้ารวยพญาไก่ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะท่าน มาพิจารณาองค์นี้กันได้นะคะ หมายเลข2นะคะ เปิดแบ่งปันนะคะที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3นะคะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่หมุนรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีค่ะ วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะคะ เป็นเหรียญปี 2543 ค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ รุ่นเสาห้าหรือเรียกกันว่ารุ่นมังกรคู่นะท่านนี่ค่ะ เป็นเหรียญมังกรคู่นะคะ รุ่นนี้ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ขอเปิดแบ่งปันพิเศษให้กับลูกค้าช่องปัญญากันเลยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะคะ ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หน้ากล่องท่านเขียนไว้ชัดเจนค่ะ รุ่นมังกรคู่นะคะ หรือเสาห้ามหาเศรษฐีค่ะท่าน600 บาทเท่านั้นเลยนะคะเหรียญท่านสวยค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์สุดท้ายแล้วนะคะท่าน นี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะหลวงปู่หมุนลูกประคำนะคะต่อโค้ดชัดๆค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะปี 43นะคะท่าน600 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลติดรางวัลมานะคะสวยสม กับได้รับรางวัลแน่นอนของท่านตรงตามรูปเลยนะคะรายการนี้เป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะคะหรือเรียกกันว่าพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งนะคะท่านรุ่นแรกนะคะในงานประกวดพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะท่านท่านใดนะคะสนใจหลวงพ่อสดรายการนี้นะท่านเนื้อนะคะสวยมากๆเลยนะคะเป็นพระผงนะคะเลี่ยมกรอบของท่านขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะขอเปิดแบ่งปันนะคะที่ 1,500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 1,500 บาทนะคะ มาดูองค์พระกันอีกทีนะคะท่านองค์นี้นะคะท่านดูนะคะองค์สี่เหลี่ยมนะคะท่านสวยสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะคะเนื้อผงค่ะ เลี่ยมกรอบพร้อมหูห่วงเลยนะท่าน องค์สวยๆแบบนี้หากันได้ยากนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะถือว่าโชคดีมากๆค่ะคุณท่านดูเนื้อนะคะจะเห็นว่าเนื้อท่านนะคะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะสีสดมากเลยนะคะ เลี่ยมกรอบค่ะ นี่ค่ะท่านด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลงยันต์อักขระท่านนะคะลายตัวอักษรนะคะ สวยงามมากๆค่ะ หมายเลข4นะคะแบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะรุ่นรวยพันล้านค่ะท่าน รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันนะคะท่านท่านใดสายหลวงพ่อรวยนะคะวันนี้นะคะท่านจัดให้เลยนะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านใดตัดสินใจไว้ย่อมได้ไปครอบครองนะคะ องค์นี้ค่ะท่านเป็นกรอบเลี่ยมไทยนะคะงดงามค่ะ รุ่นรวยพันล้านนะท่านชื่อดีชื่อมงคลเลยนะคะเหรียญแต่ละเหรียญที่หนูนำมาแบ่งปันวันนี้ค่ะท่านสวยนะคะสภาพสวยมากๆค่ะ เก็บได้เก็บกันนะคะไม่ควรพลาดค่ะท่านสภาพสวยแชมป์เลยนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดไม่มีตกนะคะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน800 บาทเท่านั้นนะคะวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 2555 นะคะ 800 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นรุ่นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะท่านวัดตะโกนอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะ เหรียญทรงรูปนี้นะคะท่านเป็นรุ่นรวยยั่งยืนนะคะ หากันยากนะท่านนานๆหนูถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะ รุ่นรวยยั่งยืนค่ะ สวยมากๆเลยนะท่านดูนะคะ สวยงามมากค่ะพญาไก่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะวัดตะโกนะคะท่าน เหรียญสวยนะท่านดูยันอักขระท่านนะคะ เต็มนะคะ รุ่นรวยยั่งยืนค่ะ วันมีเก็บไว้นะคะคุณท่านได้ไปนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ไม่ต้องนำไปเลี่ยมแล้วนะคะเหรียญนี้ขอเปิดแบ่งปันที่800 บาท พร้อมส่งเท่านั้นของท่าน800 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อลงยาของท่าน สีขาวสีแดงนะท่านงดงามค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นไตรมาสปี 59 รวยรวยรวยของท่านเนื้อทองแดงนะคะ นี่ค่ะไตรมาสรวยรวยรวยนะคะ ท่านใดสนใจรุ่นไหนนะท่านเก็บได้เก็บนะคะ นี่ค่ะรีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันกันในวันนี้นะท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ รุ่นไตรมาสนะคะ เนื้อสวยๆของท่านเนี่ยค่ะ เนื้อทองแดงนะคะ แล้วก็ลงยานะท่านดูเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะ ดวงตาค่ะท่านสวยค่ะ รายการนี้แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะ ที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ800 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกค่ะท่านรุ่นนี้นะคะ เนื้อลงยาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศนะท่านรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รุ่นนี้นะคะ มงคลสิทธาจารย์นะคะ วัดตะโกนะคะท่านนี่ค่ะ รุ่นเรือนสมณศักดิ์นะคะ มีหมายเลขโค้ดด้วยนะท่าน525นะคะ525นะคะ เลขโค้ดหมายเลขนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะท่านแต่งเพชรแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลงยาสีเขียวค่ะ หากันยากนะคะท่านดวงตาท่านคมชัดนะคะเหรียญสวยนะคะ ยิงลงกองยิงเห็นรายละเอียดท่านชัดเลยนะคะเหรียญนี้ขอเปิดแบ่งปันที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ800 บาทนะคะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 รายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นท่ากระดานนะคะท่านเป็นพระท่ากระดานมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะท่านเนื้อกรุเก่าเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าค่ะ นี่ค่ะท่านเนื้อชินท่านสวยๆเลยนะคะ สวยงามมากค่ะท่าน ท่ากระดานนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะท่ากระดานนะท่าน นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่ 700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 700 บาทพร้อมส่งนะคะท่ากระดานนะคะ เนื้อชินของท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อทานะคะ วัดพะเนียงแตกนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นหล่อโบราณนะคะ ขอแบ่งปันที่ 650 บาทเท่านั้นของท่าน 650 บาทนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการค่ะ เป็นหลวงพ่อทานะคะ เป็นหล่อโบราณของท่านดูเลี่ยมกรอบเก่าเดิมเลยนะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญหล่อโบราณสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งนะคะท่านห่มคลุมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พระกิ่งห่มคลุมของท่านนี่ค่ะ คราบกรุขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 650 บาทนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะท่านปราบห่อนะคะ ห่มคลุมแบบนี้ค่ะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะท่านเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ รูปหล่อท่านนั่งนะคะ องค์นี้นะคะ สวยมากๆเลยนะท่านนี้ค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะ 600 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะ วัดช้างให้นะท่านเป็นหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดค่ะ 600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ รายการนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกรอบนะคะ ลายฉลุนะคะท่านเป็นงานฝีมือนะคะ งาน ไทยนะคะท่านนี่ค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ลายเส้นค่ะท่าน สวยงามมากเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทเท่านั้นนะท่านเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำค่ะ ด้านหลังเป็นหลังตัวหนังสือนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการนี้นะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระชินราชนะคะ เป็นพิมพ์แต่งนะคะ ชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งจังหวัดพิษณุโลกค่ะท่าน นี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบไทยด้วยนะคะ แต่งไทยนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านไม่ควรพลาดนะคะ ชินราชพิมพ์แต่งนะคะ รายละเอียดท่านสวยงดงามค่ะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ชินราชนะคะ ขอแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทพร้อมส่งนะคะท่านนี่ค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ เป็นพิมพ์แต่งนะคะ สวยงดงามมากค่ะท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะองค์นี้เปิดแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะเลี่ยมกันน้ำนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองของท่าน ได้มาพร้อมกล่องเก่าเดิมเลยนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะ ขอเปิดให้ชมกันค่ะท่าน นี่ค่ะเป็นรูปท่านนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเดี๋ยวขอแบ่งปันนะคะท่านเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ ล็อกเก็ตท่านนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมได้นะคะท่านเพราะว่าหนูได้แบ่งปันมากล่องเดิมนะคะ ท่านสามารถนำองค์พระไปเลี่ยมเก็บกันได้นะคะ ด้านหลังของท่านจะเป็นพญาครุฑแบบนี้เลยนะคะพญาครุฑแล้วก็นาคปกหลวงปู่ทิมค่ะท่านเด่นเรื่องนาคปกอยู่แล้วนะคะ พญาครุฑองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะท่าน ต่อโค้ดมีผ้ายันสายสิญจน์เลยนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยม แล้วก็ห้อยกันได้นะคะ ขึ้นคอกันได้ค่ะ วันนี้ขอเปิดแบ่งปันราคาเบาๆให้กับคุณท่านเลยนะคะล็อกเก็ตรายการนี้นะคะ แบ่งปันที่450 บาทเท่านั้นของท่าน450 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระร่วงนะคะท่านพระร่วงลางปืนนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสค่ะท่าน พระร่วงนะคะเป็นพระโกเก่าเดิมนะคะความหมายคือรุ่งโรจน์โชคช่วยนะคะ ร่ำรวยค่ะท่านนี้ค่ะคุณท่านดูเนื้อนะคะเนื้อดินนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะเป็นเนื้อชินค่ะท่านแล้วก็มีคราบนะคะขึ้นตามซอกองค์พระค่ะเป็นพระกุนะคะ สวยมากๆค่ะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่600บาทเท่านั้นค่ะท่าน600บาทพร้อมส่งนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้อยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะคะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่หมุนนะคะท่าน องค์สีทองมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะรายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะท่าน สวยมากๆนะคะท่านดูยันด้านหลังนะคะ งดงามมากค่ะ650บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะท่าน แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่650บาทเท่านั้นค่ะ ปิดตาท่านสวยมากๆเลยนะคะเนื้อสีทองแบบนี้เลยนะคะอยู่ในเลี่ยมกรอบแบบนี้ค่ะ กล้องอาจจะเบลอต้องขออภัยด้วยนะคะ650บาทค่ะ น่าจะเป็นของหลวงปู่หมุนนะคะท่าน นี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระท่านชัดเลยนะคะ650บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นหลวงปู่แพ้วนะคะใบขี้เหล็กนะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมกันนะคะใบขี้เหล็กค่ะอักขระไว้ว่าปลอดภัยทุกท่านเป็นเหรียญปลอดภัยนะคะหลวงปู่แพ้วในอนาคตนะคะท่านจะหากันยากนะคะในอนาคตราคาน่าจะสูงกว่านี้ค่ะท่านตอนนี้นะคะสู้เก็บไว้ดีกว่านะคะนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันค่ะเหรียญนี้นะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะเป็นเหรียญเลี่ยมกันน้ำนะคะ วันนี้ขอเปิดแบ่งปันให้กับท่านที่สนใจนะคะที่550บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญนี้นะคะ550บาทค่ะเป็นเลี่ยมเก็บผิวนะคะท่านแล้วก็กันน้ำด้วยนะคะมาดูเนื้อเหรียญกันนะคะท่าน เหรียญสวยนะคะหน้าเหรียญคมชัดดวงตาจมูกท่านนะคะ หลวงปู่แพ้วปาวโรนะคะ วัดรางมั่นจังหวัดนครปฐมค่ะ องค์นี้แบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายด้วยนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยนะคะ พิเศษวัดรางมั่นจังหวัดนครปฐมค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 20 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วเป็นเหรียญอายุยืนนะคะท่าน เหรียญอายุยืนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญท่านสวยเนื้อท่านสวยนะคะ เลี่ยมเก็บน้ำของท่าน เก็บเนื้อองค์พระให้ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะคุณท่านดูดวงตาท่านนะคะ จะเห็นเป็นเส้นๆนะคะคุณท่านหยดน้ำเม็ดหยดน้ำชัดเจนค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ เหรียญนี้ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน600 บาทนะคะ อายุท่าน 99 ปีวัดรางมั่นจังหวัดนครปฐมค่ะ600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 21 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญทองมานะท่าน เนื้อทองแดงลมดำนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงพ่อทองมาค่ะ เนื้อทองแดงลมดำนะคะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ กันน้ำด้วยนะคะ ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะ วัดสว่างท่าสีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดของท่าน หลวงพ่อทองมาถาวโรนะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดผ่าปากนะคะท่าน ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ550 บาทค่ะ หลวงพ่อทวดรายการนี้นะคะ เนื้อทองแดงลมดำของท่านเหรียญสวยนะคะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 ของท่านด้านหลังนะคะ เหรียญสวยเก่าเดิมของท่าน550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 23 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยพระขุนแผนนะคะ ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่ปี 17 ของท่าน คุณท่านดูสภาพกล่องนะคะ จากบนหิ้งเลยนะของท่านเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะท่าน ท่านใดนะคะที่อยากมีลูกขุนแผนเก็บสักองค์นะคะท่านวันนี้มาพิจารณากันได้ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องค่ะ คุณท่านดูเนื้อองค์พระท่านนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นความละเอียดของผิวนะท่านเก่าเดิมเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันนะคะ รายการนี้ที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทนะคะ พระขุนแผนนะคะ ของหลวงปู่ทิมของท่าน ดูด้านหลังนะท่านเป็นพญาครุฑแบบนี้เลยนะคะพญาครุฑองค์ใหญ่ค่ะ นาคปกสององค์นะคะ ฝังตะกรุดด้วยกัน 4 ดอกของท่าน แบ่งปันที่ 550 บาทเท่านั้นนะคะ 550 บาทค่ะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะท่าน ไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ จัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ หนูลงคลิปทุกวันนะคะท่านทุกๆเช้านะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะท่านไม่มีปัญหานะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันท่านใดได้รับองค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ